ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์เตะได้เนียนๆผมว่าวิ่งได้ ใช่
สถิติการวิ่งจริงก็สำคัญ
รถมันวิ่งพอกันเลยสองคันเนี่ยคันนี้ก็ที่แข่งเมืองกาญจน์คันนี้ได้ที่หนึ่งใช่
ครับ อ่ะ แสดงว่าปลายปีต้องเป็นเวอร์ชันสาม
ใช่
เชื่อว่าปลายปี เก้าจุดห้า Gen สอง Gen Gen สาม Gen สี่
มันน่าใกล้เคียง
นะ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
นี่อยู่ที่บูธของช่างเซะ ม.กรุงเทพนะครับ
ขออนุญาตพี่โน้ตนะครับเจ้าที่เต็นท์นะครับเจ้าที่
ไอ้รูปหล่อ จะมาให้ครบ <laughs> วันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงสุราษฎร์เนี่ยต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้สายไฟมันไหม้นะครับเต็นท์ดับไฟในเต็นท์ดับสองล็อกแรกเลยนะครับ
ยกมา หลายคันมาก
ต่อรบกวนเจ้า
มี
ประมาณสี่คัน
ที่ไฟเต็นท์นะครับไปดูไฟให้ด้วยเพราะว่า
สี่คันเหรอ มีอะไรบ้างฮะบาง
สายไฟมันไหม้
อ่าเวฟอวตารสองคันแล้วก็โอเพ่นสองคูณสี่สองคัน
ไฟดับทั้งสองเต็นท์เลย
ครับ
ทางเข้าแล้วก็ตรงกลางนะครับ
สำหรับเว็บอวตารเนี่ยมันมี
เจ้าที่สนามนะครับเจ้าที่ไฟไปดูไฟให้ด้วยขอบคุณครับ
น้องๆเอฟซีถามว่า บางเลือกใช้วงล้อซองทรงอะไรขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ทรง เอ็ม ที
ก็เป็นอวตารใช่ไหม
ใช่ใช่
ขนาด
หน้าหนึ่งหนึ่งหลังหนึ่งสอง
หลังหนึ่งสองอยู่อะบาง
ใช่
รถบางนี่เขาบอกว่าประมาณสองร้อยแรงม้าเลยนะ <laughs> สามสามคันรวมกัน
อะไร
คือแรงม้าเยอะขนาดนี้ใช้ขนาดล้อหนึ่งสองได้
ได้ได้ เราต้องทำเครื่องยนต์ พวกระบบคลัตช์เครื่องยนต์อะไรเราต้องทำ
ครับแล้วถ้าเป็น open สองบวกสี่ละบาง
ก็ใช้หนึ่งสอง
หน้าหนึ่งสอง
หน้าหนึ่งหนึ่งหลังหนึ่งสอง
ก็ยังหนึ่งสองอยู่
ใช่
เอาอยู่เหมือนกัน
อยู่
อย่างที่บางเคยบอกสองรุ่นเนี้ย รถบางในแรงม้าพอกัน
ไม่ไม่ พวกนั้นน้อยกว่านะมันจะเป็นเครื่องเวอร์ชันเก่า
อ๋อตอนนี้ถ้าเป็น open สองบวกสี่
เออมันเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันเมื่อปลายปีที่แล้วแต่พวกนี้มันเป็น
เป็นเวอร์ชันปีใหม่
อ่าปีใหม่แล้ว
ปีสองพันยี่สิบห้าอันนั้นสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าไอ open สองบวกสี่เนี่ยจริงๆเนี่ย
คือ ประมาณเนี้ยรถมันไม่มีไฟลนตูดอ่ะเราก็เลยไม่ได้ไล่ต่อ
เพราะว่ามีมีแค่ไฟสีเหลืองๆใช่ไหมที่ ที่เขาฝากถึงเราบ่อยเหลือเกิน
เออ
เอาเขาเบี่ยงมาฝากเขาไหมที่ไปต่างประเทศอ่ะ เขาก็ยังบอกอยู่นะว่ารอบนี้ถ้าไม่มีเขาแล้วบังจะแข่งกับใคร
ก็ไม่ได้แข่งวันนี้ก็ไม่ได้มาไม่ได้แข่ง
ไม่มาเหรอ
ไม่ได้มา
โอ้กลัวขนาดนั้นเลย
นี่ฝากถึงเขาหน่อยเพราะเขาเขาพูดเหลือเกินว่า
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเขาต้องต้องมาสู้กับบังนะเขาเป็นคนเดียวที่ยังยืนหยัดอยู่ที่จะต้านพลังงานของม.กรุงเทพได้แต่วันนี้ไม่มาเหรอ
ไม่ได้มา
ชัดเจนเลย <laughs> นี่อย่างนี้นี่เรียกว่าหลอกบังใส่รถมาดิเนี่ย
เออ
เอาพ่อมาพูดถึงเขาหน่อยฝากถึงเขาหน่อยอ่ะ
เสียระบบหมดนะช่างบูนนะ
เออ
เออถ้า ถ้าจะหวดมองเทพวันหลังต้องมานะไม่ใช่หนีกับหนีไม่มาอย่างนี้ไม่เอา
เออแล้วหลอกมาไกลด้วยเนี่ย เดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลย เอยโยอยู่ผมลุงเอครับ และก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถสี่วาล์วและรถแรงๆ
สวัสดีครับ
จะต้องมีนะฮะ
ครับ เป็นของ เอ็น เค Racing
Compression Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับ เกจที่มี range นะครับถึง สี่ร้อย พี เอส ไอ เลยพี่กู้
ครับและมีสองจังหวะอ่ามีสองจังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะช่วยให้แรงดันนะครับ ไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หัว ปลดนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เป็นหัวแบบสอนลมนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เอาไว้ใช้งานนะ ใครที่เล่นรถซีวาอยู่
ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้ สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ เอ็น เค Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้ว แล้วก็ลุงเอ็กซ์นะครับ ลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go เมื่อวานซ้อมเป็นยังไงบ้างบางลงพื้นแล้ว
ก็ซ้อม รอบแรกก็เก้าเก้าแปด
ครับ
แบบลอง warm ไม่เฉยแบบว่า แล้วก็ ไม่เนียนอ่ะ
เรียกว่า warm นะ เก้าแปด
warm warm เก้าเก้าแปด
เก้าแปด แต่ต้องบอกกันเลยว่าถ้าในเวลาซ้อมเนี่ย ที่มีสถิติออกมาเนี่ยก็คือรถบังเนี่ย ลงไปถึง เก้าจุดเจ็ด
ใช่
เรียกว่าแรงมากๆ แรงโคตรๆ วันนี้เนี่ยในสนามสุราษฎร์ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นสนามที่ใช้ทำสถิติและ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้บังคิดว่าบังจะต่อ เก้าเจ็ดคนแรกไหม
ว่า ถ้าออกได้เนียนไม่ลื่น ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์เตะได้เนียนๆผมว่าวิ่งได้
นี่ และเชื่อว่านะสถิติซ้อมก็สำคัญ
ใช่
สถิติการวิ่งจริงก็สำคัญ
รถมันวิ่งพอกันเลยสองคันเนี่ยคันนี้ก็
ครับ
ที่แข่งเมืองกาญคันนี้ได้ที่หนึ่งก็
อ่ะ
คันนี้ที่ซ้อมใหม่ที่วิ่งเก้าเจ็ดเนี่ย
อ๋อคันนี้ที่ซ้อมใหม่วิ่งเก้าเจ็ด
ใช่ใช่
แต่คันนี้คือคันที่ได้ที่หนึ่ง
ใช่คันที่หนึ่งเมืองกาญที่วิ่งเก้าแปดสองอ่ะ
ครับ
วิ่งไปเก้าแปดสองอ่ะมันยกคันเร่งก่อนเข้าเส้นนิดนึงนะเพราะว่ามันจะชนกลวย
อ๋อ
อ่า แล้วก็มาจะวิ่งรอบสองลิ่มขาดมันก็ตัด ตัดผมว่าไปประมาณนึง
disqualify ไป
อ่ามารอบสุดท้ายมันน้ำค้างมันเริ่มลง
อ่า
มันเริ่มดึกกับประมาณตีสองตีสามแล้ว
โอ้โห
มันก็ลื่นก็ไม่มีเวลา
เขาเรียกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ หนึ่งวันอะที่ถ้า track ซึ่งวันนี้ ก็ยังมีความชื้นอยู่มีผล qualify บ้าง
ใช่
ถ้า track แห้งเนี่ยมีโอกาส เพราะว่า track ที่นี่ก็ต้องเป็น track ที่ก็มีคุณภาพ
มันเรียบ มันเรียบอ่ะคือถ้าที่ผมซ้อมรถมา track ที่นี่เรียบสุดเลยนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องแบบ
การกระโดดการบัมอะไรเงี้ยไม่มี
อ่าใช่ใช่ มันเรียบ
แล้วก็สำหรับปลายปีนี้ในรุ่นอวตารเนี่ยบางได้มีการเตรียมรถหรืออะไรยังไงบ้าง
มีมีมีเป็น
เป็นเครื่องเวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่
อันนี้อันนี้เป็นเวอร์ชันสองใช่ไหมที่บางบอก เพราะอยู่ที่ในสองบวกสี่คือเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่
แสดงว่าปลายปีต้องเป็นเวอร์ชันสาม
ใช่
เราอยากให้ เอฟ ซี ติดตาม
แล้วไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะ
มันเป็น big block ไปแล้วเหรอ หรือว่า
ไม่ได้บิ๊กบล็อกบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้
มันยังอยู่ในในบล็อกนี้แต่แค่ปรับลูกปรับชัก
ไม่อ่าปรับลูกปรับชักใช่ใช่
ครับ อยากให้ เอฟ ซี ติดตามชมไปแล้วนะว่าปลายปีนี้นะ จริงๆนี่เคยการันตีหรือคาดเดาเวลากันไว้ ว่าปลายปีจะวิ่งเท่าไหร่ ตอนนี้กลางปีนะทำไปถึง เก้าจุดเจ็ด เชื่อว่าปลายปี เก้าจุดห้า ใน gen สอง gen gen สาม gen สี่
ผมว่าน่าใกล้เคียง
นะ เพราะต้องบอกเลยว่าการพัฒนาเครื่องอวตารนี้ก้าวกระโดดมาก ก็ อยากให้บางฝากถึง เอฟ ซี ของบางเซแล้วก็ เอฟ ซี ของแฟนเพจหนึ่งร้อยตองหน่อยครับเพื่อใครที่ ยังหาองค์ล้อใช้และยังไม่เคยลองใช้องค์ล้อตองเลยนะตอนนี้
ฝากติดตามผลงานผมนะแล้วก็ ช่วย support เนี่ย ซื้ออะไรอะไรเงี้ยนะเพื่อเป็นทุนในการสร้างรถแล้วก็ สนับสนุนวงล้อไอตอนเอ๊ะเอ๊ะสนับสนุนวงล้อไอตองนะครับที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ย อ่าให้ผมใช้นะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพล้อดีมีคุณภาพนะครับ เบาแข็งแรงต้องวงล้อไอสตองนะครับจัดไปได้รูปหล่อ
ทีนี้ เมื่อกี้บอกว่าสนับสนุนบังเนี่ยสั่งซื้อของได้ที่ไหนบ้างตอนนี้
ก็ เพจ มีเพจ Facebook แล้วก็ แล้วก็ TikTok อ่า TikTok แล้วก็ อ่า Shopee Lazada
ใช้ชื่อช่างเซมองเทพทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
นะครับก็ อุดหนุนนะครับ เอฟ ซี ของคุณนะฮะที่เรียกว่าไอดอลของคุณนะครับเพื่อที่จะได้มีงบประมาณในการสร้างเครื่องยนต์แล้วพัฒนาเครื่องยนต์ เก้าจุดห้า ปลายปี
เพราะทำพวกนี้มันต้องใช้ใช้ทุน
เป็นเตา
เพราะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมต้อง เบิกคือเราไม่ได้เบิกในทุนเต็มร้อยนะผม อ่าอันไหนสิ่งไหนได้เรา support เขาได้เราก็ support เพราะว่าถือได้ถือว่าเล่นด้วยกันเนี่ย
แต่
เอาง่ายๆเล่นด้วยกัน
เรียกว่าช่วยช่วยกัน
ใช่
แล้วสินค้าก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่เรามาพัฒนาเครื่องยนต์ได้แล้วก็ฝากน้องๆนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ก็ไปอุดหนุนกันครับช่วยกันนะครับจะได้เห็นการพัฒนาวงการสำรองเราไปเรื่อยๆนะครับก็ ลาไปก่อนเพียงนี้ครับไป
หายิ่งเป็นเช้าอยู่ พร้อมแล้วรอบนี้ เราเริ่มครับ รันเวย์ออกเด เด็กเลี้ยงวัวครับ สองดวงนะครับอย่าดับนะครับ โอ้ของแท้ ของแท้เลยครับลำแรก เก้าจุดเจ็ดหกเจ็ด ครับ โอ้รถขึ้นตรง เด็กเลี้ยงวัวโอ้รออะไรครับต้องเปิดดิ
บางเรื่องตัวการครับ ขวัญใจมหาวิทยาลัยวัวชน ขอครับวันนี้ สถิติเร็วสุดอยู่ที่เขาครับ เก้าจุดเจ็ด วินาที ต่อหน้าแฟนๆชาวสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียงแดนใต้ทั้งหมดทั้งมวลครับ พร้อมแล้ว สุดยอด ความเร็วเนี่ยต้องมีสองร้อยกว่า หาท่านผู้ชมครับจับตาดูดีลำนี้ครับและสุดท้ายของคันนี้ครับ จะสร้างสถิติเก้าหกอีกคันลงหรือไม่ครับ พอดีมีลุ้นครับธนวัฒน์ จำใจแฟนๆครับผู้ชมครับวันนี้ครับ สุดแดนใต้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่คันนี้ครับ บังเอิญเด็กเลี้ยงวัว ขวัญใจมหาลัยวัวชน เอส เอ็ม เค พร้อมแล้ว เก้าจุดแปดห้าเจ็ดครับยังไม่ทันครับ ดีสุดวันนี้ เก้าจุดเจ็ด แล้ว ขณะนี้เวลาตีสองยี่สิบครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาลุ้นกันใหม่ครับ ช่างเซมอกรุงเทพ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ สามหกครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.